สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะชวนเพื่อนๆ มาใช้ประโยชน์จากไข่ค่ะ นี่เลยนะคะ เจ้าไข่ไก่1ฟองฟองนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ต่อการแตกยอดใหม่นะคะทำให้ใบมันวาวนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปลูกโหระพา มะกรูด มะนาวนะคะ รวมถึงต้นกุหลาบนะคะ ก็สามารถใช้ประโยชน์จากเจ้าไข่ใบเดียวใบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้แตกยอดดีนะคะ แล้วก็ใบที่แตกยอดออกมานั้นน่ะ มีความมันวาวเขียวสดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันค่ะ โอเคค่ะ ต่ายก็ได้เตรียมถ้วยกับช้อนไว้แล้วนะคะ นี่เลยเราก็ตอกไข่ไปเลยค่ะ 1ฟองแบบนี้นะคะ เปลือกเราใส่ไปด้วยเลย ไม่ต้องทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ บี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 ไป แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ วันนี้ต่ายใช้ไข่อย่างเดียวเลยนะ ต่ายก็จะ พาเพื่อนๆมาติดตามผลกันค่ะ ว่าหลังจากที่ต่ายใช้ไข่ไป1ฟองเนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้นะคะต่ายจะใช้กับต้นโหระพาค่ะ นี่ค่ะ เป็นโหระพาที่ต่ายปลูกไว้ในกระถางค่ะ นี่แตกยอดมาแล้ว เดี๋ยวเราเด็ดยอดไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ต่ายจะเด็ดยอดก่อนนะ แล้วเราก็จะมาสังเกตพร้อมกันเลยว่า หลังจากเด็ดยอดไปแล้วเราบำรุง ไข่1ฟองไปนะคะ จะเป็นยังไง แต่จะเด็ดยอดออกเลยนะคะ ตรงไหนมียอดจะเด็ดยอดเลย เพื่อให้เขาแตกยอดออกมาเป็นพุ่มสวย นี่ค่ะ ตรงไหนอีก นี่ทางนี้นะคะ หมดแล้วนะ เด็ดยอดหมดแล้วนะคะ แล้วก็ดูใบนะคะว่าใบเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวต่ายก็จะใส่ไข่ลงไป1ฟองเลยค่ะ วิธีการใส่นะคะ พอดีว่าต่ายกลบฟางเนาะ เราก็จะต้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวใช้ นี่นะคะ ช้อนปลูกช่วยนะคะ ขุดไปสักหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไข่ดินหล่นใส่นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นำไข่ที่เราคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงไป แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ แต่จะไม่ได้ใส่หมดฝั่งเดียวนะ แต่จะแบ่งใส่2ฝั่งค่ะ นี่เราก็กลบคืนแล้ว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางนี้ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เนี่ย ให้โดนแบบว่ารากฝอยนะคะ เขาจะได้หาอาหารได้ แล้วก็มาเจอไข่นี่เองนะคะ นี่เลย เทไปที่เหลือทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ กลบดินนะคะ นี่ค่ะ ให้รากฝอยเขา เวลาหาอาหารในรากฝอยจะเป็นคนหาอาหารนะคะ จะเป็นตัวหาอาหาร เขาก็จะมาเจอไข่ที่เราใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รดน้ำไปเลย แล้วก็เดี๋ยวรอดูผลกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายก็มาอัปเดตค่ะ ผลการใส่ไข่1ฟองนะคะ ไปที่ต้นโหระพาค่ะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ต่ายก็ได้ตอกไข่ใส่ลงไปในกระถางแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นผลจากการใส่ไข่ไป1ฟองนะคะ แตกยอดเร็วมากค่ะ แล้วรู้สึกอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ รู้สึกเลยว่าใบเขาใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความเขียวเข้มมากขึ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นการแตกยอดของเขานะคะ วันนั้นนะ ต่ายก็ได้เด็ดยอดไปนะ อันนี้ผ่านไป ประมาณ6วันนะคะ ยังไม่ถึง1สัปดาห์เต็มนะคะ นี่ค่ะ แตกยอดแล้วก็สวยมากเลยค่ะ เนี่ย นะคะ แตกยอดดีมากค่ะ ใส่ไข่ไปฟองเดียวค่ะ วันนี้ต่ายมาถ่ายอัปเดตพัฒนาการให้ดูนะคะ แตกยอดดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็แตกยอดเหมือนกันนะคะ และที่รู้สึกอย่างที่ต่ายบอกไปเนาะว่า รู้สึกว่าใบเขาเนี่ยใบใหญ่นะคะ แล้วก็สีเข้มขึ้นด้วยนะ เนี่ยดูจากยอดที่แตกมาใหม่ๆนะคะ นี่ ใบใหญ่ขึ้นค่ะ เพราะต่ายก็เปรียบเทียบกับ กระถางหนึ่งนะคะ ซึ่งต่ายไม่ได้บำรุงเลยค่ะ นี่นะ ไม่ได้บำรุงเลย ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ ใบเขาก็จะ หงิกงอนะ แล้วก็เป็นโรคค่ะ แล้วใบก็จะมีขนาดเล็กค่ะ เนี่ยเปรียบเทียบกันดูนะคะ ยอดที่แตกออกมาค่ะ นี่คือยอดที่แตกออกมานะคะ แล้วก็ทางนี้ค่ะ คือยอดที่แตกออกมาเช่นเดียวกัน ดูใบเขานะคะ ไม่เท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่ต่ายยกมาเพื่อที่จะให้เห็นเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าเขาแตกต่างกันค่ะ ที่เห็นเด่นชัดเลยคือเขาแตกยอดได้เยอะค่ะ แตกยอดเยอะแล้วก็แตกยอดไวมากๆเลย แล้วก็ใบใหญ่ค่ะ อันนี้ค่ะ ได้ผลดีทีเดียวค่ะ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจทีเดียวเลยนะคะ กับการใส่ไข่ไปแค่1ฟองค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะ เป็นการทดลองของต่ายอะค่ะ จริงๆสูตรนี้นะคะ ได้มาจากร้านต้นไม้ค่ะ ร้านที่เขาขายต้นไม้เขาบอกมานะคะว่าลองไปทำดูใส่ไข่ไปฟองเดียวนะคะ เขาก็ไม่ได้แนะนำให้ต่ายใส่กับต้นโหระพานะคะ จริงๆแล้วเขาแนะนำให้ใส่กับต้นกุหลาบค่ะ แต่ว่าต่ายก็มาทดลองใช้กับต้นโหระพาดูค่ะ ผลที่ได้ก็น่าพอใจเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็เป็นยอดนะ จากการที่ต่ายเด็ดเมื่อคราวที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต่ายก็ได้เอายอดเข้ามาปักชำค่ะ เนี่ยค่ะ ติดทุกยอดเลยนะคะ การปักชำด้วยยอดเนี่ยง่ายมากๆนะ ต่ายได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะคะ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยค่ะ แล้วต่ายก็เสียดายยอดค่ะ ก็เลยมาปักชำติดทุกยอดเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกด Like กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ